สวัสดีค่ะ ดิฉันพยาบาลวิชาชีพวณิพาอำนาจวิชยกุล พยาบาลออสโตมีและแผล ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราช วันนี้เราจะมาพูดคุยให้ทุกท่านทราบนะคะว่าแผลกดทับป้องกันได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแผลกดทับกันก่อนนะคะ แผลกดทับเป็นการถูกทำลายเฉพาะที่ของผิวหนัง และหรือเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังนะคะ โดยเฉพาะบริเวณเหนือปุ่มกระดูก หรือบริเวณที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์กดทับ ลักษณะของแผลกดทับนะคะ อาจจะเป็นแค่รอยแดงบริเวณผิวหนัง จนกระทั่งเป็นแผลเปิด มีความลึกถึงกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น หรือกระดูกได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรให้ความสำคัญกับการป้องกันแผลกดทับกันนะคะ วิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการป้องกันแผลกดทับบริเวณปุ่มกระดูกกันค่ะ แผลกดทับสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกบริเวณปุ่มกระดูกนะคะ ทั้งท่านอนหงาย นอนคว่ำ นอนตะแคง หรือท่านั่งค่ะ อาการแรกที่จะสังเกตได้ก่อนเกิดแผลกดทับนะคะ ก็คือรอยแดง วิธีการทดสอบว่ารอยแดงนั้นเป็นแผลกดทับหรือไม่ ทำได้โดยใช้นิ้วมือกดบริเวณที่มีรอยแดงนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อย หากรอยแดงจางหายไป แสดงว่าไม่เกิดแผลกดทับค่ะ ให้ลดแรงกดได้ดังต่อไปนี้นะคะ การใช้ที่นอนกระจายแรงกด นอนหงายศีรษะสูง สามสิบ องศา ยกส้นเท้าลอย ใช้หมอนหรือผ้ารองใต้น่อง ใช้ผ้ารองยกตัว พลิกตะแคงตัวอย่างน้อยทุกสองชั่วโมง นอนตะแคง สามสิบ องศาค่ะ กรณีที่ไม่สามารถพลิกตะแคงตัว สามสิบ องศาได้ เช่น ผู้ป่วยที่มีค่าความดันเลือดแดงเฉลี่ยน้อยกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดในการเปลี่ยนท่าทางเป็นต้นค่ะ เรามีวิธีการลดแรงกดโดยตะแคงตัว สิบห้า องศานะคะ หรือเรียกว่า mini turn ซึ่งสามารถลดแรงกดบริเวณปุ่มกระดูกได้เช่นเดียวกันค่ะ วิธีการทำ mini turn เราสามารถทำได้โดยใช้ผ้ารองบริเวณไหล่ สะโพก และก้นกบ เพื่อลดแรงกดในท่าตะแคงค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ที่เราจะป้องกันแผลกดทับ ถ้าเราช่วยกันลดแรงกด ตั้งแต่เริ่มพบรอยแดงบริเวณปุ่มกระดูกค่ะ แผลกดทับป้องกันได้ค่ะ